สำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานี สาขาปะนาเระ ยินดีให้บริการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวดีวัฒนศิริ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีสาขาปะนาเระ สำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีสาขาปะนาเระ เป็นหน่วยงานสังกัดกรมที่ดิน ให้บริการด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และการรังวัดที่ดิน มีพื้นที่รับผิดชอบ สาม อำเภอคือ อำเภอปะนาเระ อำเภอมายอ และอำเภอทุ่งยางแดง มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แปลง สำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีสาขาปะนาเระได้พัฒนาและยกระดับการให้บริการ จนได้รับรางวัลศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรายังคงมุ่งมั่นเพื่อยกระดับการให้บริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการพัฒนาห้องน้ำบริการประชาชน เพื่อให้ประชาชนที่มาเข้ารับบริการให้ได้รับความสะดวกสบาย สะอาดและปลอดภัย ภายใต้สโลแกนทั้งหมดเพื่อประชาชนค่ะ
ห้องน้ำของเราได้รับการรับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐานแฮสจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และมีการตรวจการทำความสะอาดในทุกๆวันค่ะ
ได้มีการติดตั้งองค์ความรู้ภายในห้องน้ำและบริเวณอ่างล้างมือเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของกรมที่ดิน
ด้านหน้าอาคารมีป้ายบอกที่ตั้งห้องน้ำชัดเจน
ทางเข้า มีป้ายบอกตำแหน่งห้องน้ำอย่างชัดเจน
ห้องน้ำสำหรับผู้พิการหญิงมีครรภ์และก็ผู้สูงอายุ มีทางลาดชันสำหรับวีลแชร์ ประตูเลื่อนเปิดได้กว้างขวางเข้าออกสะดวก ราวจับกันล้มสำหรับผู้พิการ อ่างล้างมือระดับความสูงเหมาะสม สะอาดพร้อมใช้งาน สุขภัณฑ์สะอาดพร้อมใช้งานครับ มีปุ่มกดสัญญาณฉุกเฉินสำหรับผู้พิการและหญิงมีครรภ์เมื่อกดปุ่มสัญญาณเตือนจะดังที่ป้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงที ห้องน้ำชายมีป้ายบอกชัดเจน มีรองเท้าให้เปลี่ยน มีกระดาษชำระและถังขยะ มีโถปัสสาวะห้าโถ สะอาดพร้อมใช้งาน มีห้องน้ำสองห้องสุขภัณฑ์สะอาดพร้อมใช้งาน อ่างล้างมือพร้อมให้บริการ กระจกใส มีสบู่ล้างมือพร้อมให้บริการ
ห้องน้ำหญิงมีป้ายบอกชัดเจน มีถังขยะ มีกระดาษชำระ และก็รองเท้าไว้สำหรับเปลี่ยนค่ะ ภายในมีห้องน้ำหญิงทั้งหมดสี่ห้อง เชิญด้านในเลยค่ะ สุขภัณฑ์สะอาดพร้อมใช้งาน อ่างล้างมือสะอาด กระจกใส มีสบู่ล้างมือให้บริการค่ะ